เราผ่านการออกกำลังกายคุมอาหารน้ำหนักคงที่ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว แต่ยังไงก็ไม่สามารถลดตรงต้นขาตรงนี้ได้ ก็เลยตัดสินใจมาดูดไขมัน ซึ่งก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกอะค่ะ เพราะว่าพอดูดออกไปแล้วอะค่ะ เราก็ได้ขาที่เรียวแล้วก็สมส่วนนะคะที่เราชอบทำให้เรามั่นใจมากขึ้นเวลาที่เราต้องไปแบบไลฟ์นะคะ ที่ต้องใส่กางเกงขาสั้นที่มันเกี่ยวกับงานของเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้เรามั่นใจมากขึ้นนะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็อยู่ที่ Amara Clinic ค่ะ วันนี้มาทำ After Care ครั้งสุดท้ายแล้วค่ะ ดูดไขมันมาก็อีก 4-5 วันก็จะครบ 2 เดือนแล้วค่ะ ส่วนที่ดูดไปนะคะ หน้าท้องบนล่าง ต้นขา 2 จุดเลยด้านนอกด้านในนะคะ แล้วก็เอามาเติมที่หน้าอกของเราค่ะ ดูดไขมันกับคุณหมอไอซ์ค่ะ ดูรีวิวแบบมานานมากแล้วอะค่ะ ที่เลือกที่เนี่ยจริงๆ เลือกที่คุณหมอเลยค่ะ เพราะว่า 1 คุณหมอเคสเยอะนะคะ มีประสบการณ์รีวิวที่อยู่ในคลินิกอะค่ะ ตอบคำถามให้เราเคลียร์แล้วก็เน้นในเรื่องของความปลอดภัยไม่ overclaim เกินไปก็เลยเลือกที่นี่อะค่ะ เราได้เจอกับคุณหมอ consult กับคุณหมอโดยตรงตั้งแต่ครั้งแรก คือดูดไปเยอะก็ไม่ได้หมายความว่าแบบมันจะเรียว คุณหมอจะมีเทคนิคที่ทำให้มันดูแบบเรียวขึ้นเหมาะสมกับเรามากค่ะเลือกการวางยาแบบโดยวิสัญญี ซึ่งบางคลินิกเนี้ยเราไม่มั่นใจอะว่าเขาวางยาเราด้วยวิธีการไหน แต่ที่นี่ก็คือมีคุณหมอดูแลตลอดเคสอะค่ะก็เลยเป็นอีกหนึ่งจุดที่เลือกดูดไขมันกับคุณหมอไอที่นี่ แล้วก็เลือกที่มีวิสัญญีดูแลตลอดการดูดไขมันด้วย ก็คือมาครั้งแรกที่มา consult ขอดูเลยว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ก็ได้เห็นอย่างที่บอกว่าก่อนที่จะมาเลือกดูดไขมันนะคะ ก็คือดูมาเยอะดูมาหลายที่ดูมาหลายคลินิก แล้วก็ไปมาประมาณ 3 คลินิกก่อนที่จะตัดสินใจทำที่นี่ ถ้าสนใจในเรื่องของการดูดไขมันนะคะ อยากให้ดูในเรื่องของประสบการณ์ของคุณหมอเยอะๆ ในเรื่องของความปลอดภัยอะไรเงี้ย แล้วก็ถ้าลังเลค่ะ จริงๆ อยากให้เข้ามาคุยกับคุณหมอดีที่สุด เพราะว่าผลลัพธ์ของแต่ละคนนะคะ มันไม่เหมือนกันนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือการได้เข้ามาคุยกับคุณหมอมา consult กับคุณหมอ ดูดไขมันนะคะ มันเป็นอะไรที่ต้องใช้เวลาหลังจากดูดแล้วมันไม่ได้จบเลยอะค่ะ แรกๆอะเราคิดว่าโอเคดูดไขมันมามันจบมันเรียวมัน lean เลย แต่มันมีในเรื่องของการดูแลตัวเองหลังจากนั้นอะเป็นเดือนๆเลย ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยต้องบอกว่าที่เนี่ยคือมีคุณหมอคอยมาคุยตลอดนะคะ มี after care ที่แบบประทับใจมาก และให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับเราในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการใส่ชุดกระชับการดูแลตัวเองทำให้ผลลัพธ์อะเราแบบพอใจมากๆ